ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เรานำเสนอเรื่องราวสุดพิษที่จะสัมผัสหัวใจของคุณ และทำให้คุณตื่นตะลึงเรื่องราวของความภักดีการเสียสละและสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแตกสลายระหว่างชายคนหนึ่งลูกสาวของเขา และหมีตัวหนึ่งก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่การเดินทางอันน่าทึ่งนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้สมัครสมาชิกช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้เอาละนั่งลง ผ่อนคลายและไปเริ่มต้นเรื่องราวที่น่าประทับใจนี้กันเลยรับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักวินาทีเดียว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายที่โอบล้อมด้วยป่าเขียวขจีอาศัยอยู่ชายที่ชื่อสมชายชาย ผู้เป็นที่รู้จักในความมุ่งมั่นและอดทนสมชายย้ายมาที่หมู่บ้านนี้พร้อมกับภรรยามะลิและลูกสาวตัวน้อยน้องฟ้า หลังจากสูญเสียงานในเมืองใหญ่เขาตั้งใจจะสร้างชีวิตใหม่เพื่อครอบครัวสมชายทำงานหนักเปิดร้านขายผ้าท้องถิ่นในตลาดของหมู่บ้านแต่ชีวิตกลับท้าทาย เมื่อทางการสั่งรื้อร้านค้าที่ไม่ได้จดทะเบียนทำให้สมชายสูญเสียทุกอย่าง ด้วยความสิ้นหวังในการหาทางออกสมชายบังเอิญพบชายคนหนึ่งในตลาดที่กำลังโชว์หมีที่ได้รับการฝึกมาผู้คนส่งเสียงเชียร์เมื่อหมีแสดงท่าทางและเหรียญเงินตกลงมาให้เจ้าของสมชายเกิดไอเดีย เขาเข้าไปคุยกับชายคนนั้น และขอซื้อลูกหมีตัวหนึ่งหลังจากการต่อรองสมชายกลับบ้านพร้อมกับลูกหมีตัวเล็กๆ เมื่อสมชายพาลูกหมีกลับบ้านน้องฟ้าตกใจกลัว พ่อทำไมพาหมีที่น่ากลัวแบบนี้มาบ้าน มันอาจทำร้ายเราได้นะ เธอร้องแต่สมชายปลอบเธอว่าเจ้าหมีตัวนี้ยังเด็กมากฟ้าเราจะเลี้ยงมัน ฝึกมัน และมันจะเป็นเพื่อนของเราเชื่อพ่อ มันจะช่วยให้เรากลับมายืนได้อีกครั้ง แม้ว่าน้องฟ้าจะลังเลในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มผูกพันกับลูกหมีเธอตั้งชื่อมันว่าเจ้ามิ่ง ซึ่งแปลว่า ผู้พิทักษ์เจ้ามิ่งที่เล่นสนุกสนานและฉลาดกลายเป็นเพื่อนที่แยกจากน้องฟ้าไม่ได้ เธอให้อาหารมัน เล่นกับมันและช่วยพ่อฝึกมันเพื่อแสดงในงานวัดของหมู่บ้าน เมื่อเจ้ามิ่งโตขึ้นและแข็งแรงขึ้นความผูกพันระหว่างมันกับน้องฟ้าก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามมะลิยังคงกังวล สมชายเจ้าฮามีนี่เป็นสัตว์ป่าไม่ว่าเราจะฝึกมันดีแค่ไหน มันก็ยังเป็นสัตว์ป่าถ้ามีอะไรผิดพลาดล่ะ เธอเตือนแต่สมชายไม่สนใจคำเตือนนั้นน้องฟ้า ซึ่งตอนนี้เป็นวัยรุ่นมองเจ้ามิ่งมากกว่าแค่สัตว์เลี้ยง มันคือเพื่อนผู้พิทักษ์และครอบครัว เธอยังไม่รู้ว่าสายสัมพันธ์นี้กำลังจะเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่ หลายปีผ่านไปเจ้ามิ่งเติบโตเป็นหมีที่สง่างามสูงใหญ่กว่าทุกคนในบ้านความขี้เล่นในวัยเด็กของมันเปลี่ยนเป็นความสงบแต่ความภักดีต่อน้องฟ้ายังคงแน่วแน่ชาวบ้านมักประหลาดใจที่เห็นหมีตัวนี้เชื่องและเชื่อฟังแสดงท่าทางเพื่อความบันเทิงและช่วยสมชายหาเงินเลี้ยงครอบครัวสำหรับน้องฟ้าเจ้ามิ่งคือมากกว่าเพื่อนเธอบอกเล่าความฝันความกลัวและจินตนาการของเธอให้มันฟังในสายตาของเธอเจ้ามิ่งไม่ใช่สัตว์ป่าแต่เป็นผู้พิทักษ์เงียบที่เข้าใจเธอมากกว่าใครเธอมักนั่งกับมันในยามเย็นเล่าเรื่องวันของเธอและให้อาหารมัน แต่มะลิยังคงหวาดกลัวสมชายวิธีที่น้องฟ้าปฏิบัติกับหมีตัวนี้เหมือนมันเป็นมนุษย์ มันอันตราย มันเป็นสัตว์ป่าตามสัญชาตญาณเธอยืนยันสมชายไม่สนใจคำเตือนแม้ว่าลึกๆเขาจะเริ่มสงสัยว่ามะลิอาจพูดถูก เย็นวันหนึ่งขณะที่น้องฟ้านั่งแปรงขนหนานุ่มของเจ้ามิ่งเธอกระซิบว่าเจ้ามิ่งเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันไม่ว่าใครจะพูดอะไร เธอปกป้องฉันเสมอ เจ้ามิ่งวางอุ้งเท้าขนาดใหญ่ลงบนมือของเธออย่างอ่อนโยนราวกับจะให้คำมั่นสัญญามะลิที่มองจากประตูรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่อธิบายไม่ได้ ชีวิตดำเนินต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งมีข้อเสนอแต่งงานมาถึงน้องฟ้าชายหนุ่มชื่อไตรภพจากครอบครัวที่มีชื่อเสียงแสดงความสนใจในตัวเธอ เขามีการศึกษาดีมารยาทงาม และทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสมชายและมาลีดีใจมากนี่คือคู่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาน้องฟ้าก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เพราะเคยพบไตรภพตอนเด็กๆการเตรียมงานแต่งงานเริ่มขึ้นอย่างคึกคักบ้านเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ท่ามกลางความสุขเจ้ามิ่งเริ่มกระสับกระส่ายมันปฏิเสธอาหารคำรามใส่คนแปลกหน้าและขูดกรงด้วยความหงุดหงิด น้องฟ้าไม่รู้ถึงความไม่สงบของมันพยายามปลอบโยน อย่าโกรธนะเจ้ามิ่งถึงฉันแต่งงาน ฉันก็จะอยู่ข้างเธอเสมอ เธอสัญญาแต่คำพูดของเธอไม่ทำให้มันสงบลงดวงตาของมันที่เคยเต็มไปด้วยความไว้วางใจเริ่มมีเงามืดของความกลัวที่เธอไม่เข้าใจ เมื่อวันแต่งงานใกล้เข้ามาพายุแห่งอารมณ์เริ่มก่อตัวไม่เพียงในใจของเจ้ามิ่ง แต่ยังรวมถึงครอบครัวด้วยสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการสมรสที่สมบูรณ์แบบกำลังจะพังทลายลงวันแต่งงานมาถึงแล้ว บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลิ่นอาหารอร่อยและสีสันของการเฉลิมฉลองน้องฟ้าสวมชุดเจ้าสาวสีแดงงดงามดูเหมือนราชินีดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความฝันของการเริ่มต้นใหม่ ขณะที่เธอนั่งหน้ากระจกจัดผ้าคลุมหน้าขบวนเจ้าบ่าวใกล้เข้ามาพร้อมเสียงกลองและเสียงเชียร์แขกเต็มลานบ้านเสียงพูดคุยและหัวเราะสร้างบรรยากาศแห่งความสุขสมชายและมาลิต้อนรับครอบครัวเจ้าบ่าว ด้วยความยินดีภูมิใจในงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเจ้ามิ่งอยู่ในกรงมองดูความโกลาหลด้วยความกระวนกระวายมันเดินไปมาคำรามเบาๆแทบไม่ได้ยินท่ามกลางงานฉลองมีบางอย่างในวันนี้รบกวนมันอย่างมาก แต่ไม่มีใครสนใจน้องฟ้าตัดสินใจไปหาเจ้ามิ่งครั้งสุดท้ายก่อนพิธีเธอสวมชุดเจ้าสาวเดินไปที่กรงเจ้ามิ่งที่กำลังเดินไปมาหยุดนิ่งเมื่อเห็นเธอดวงตาของมันจ้องมองเธอและในขณะนั้นราวกับเวลาหยุดนิ่ง น้องฟ้าเข้าไปใกล้ด้วยน้ำตาคลอเจ้ามิ่งวันนี้ฉันจะเริ่มชีวิตใหม่เธอกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันจะต้องจากไปแต่ฉันจะรักเธอเสมอเธอคือผู้พิทักษ์เพื่อนและครอบครัวของฉัน เธอยื่นมือไปลูบขนมันแต่ทันใดนั้นเจ้ามิ่งคำรามเบาร่างกายตึงเครียดดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวความโกรธและความโศกเศร้าน้องฟ้าถอยหลังด้วยความตกใจ เจ้ามิ่งทำไมโกรธล่ะ ฉันจะกลับมาเยี่ยมเธอนะ แต่ก่อนที่เธอจะพูดต่อเสียงเชียร์ดังขึ้นจากลานบ้านเจ้าบ่าวมาถึงแล้ว และพิธีกำลังจะเริ่ม น้องฟ้ารีบกลับไปที่ห้องโดยไม่รู้ว่าเจ้ามิ่งกำลังเดือดดาลมากขึ้นขณะที่พิธีดำเนินไปเสียงคำรามของเจ้ามิ่งดังขึ้นมันขูดกรงด้วยพลังจนโซ่ที่ล่ามไว้เริ่มคลายออกแขกที่อยู่ข้างนอกไม่ทันสังเกตอันตรายที่กำลังก่อตัวในที่สุดเจ้ามิ่งก็หลุดออกมารูปกายอันยิ่งใหญ่ของมันปรากฏจากเงามืดเสียงคำรามดังก้องจนฝูงชนเงียบลงความตื่นตระหนกแพร่กระจายเหมือนไฟป่าผู้คนกรีดร้องและวิ่งหนีสมชายและมาลีรีบวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นและพบเจ้ามิ่งกำลังพุ่งไปที่บ้าน ในห้องของน้องฟ้าเธอได้ยินความโกลาหลและชะงักหัวใจเต้นแรงเมื่อประตูถูกกระแทกเปิดและเจ้ามิ่งยืนอยู่ตรงนั้นร่างมหาศาลของมันเต็มช่องประตูเธอร้องด้วยความกลัวเจ้ามิ่งไม่นะหยุดเสียงของเธอสั่นแต่เจ้ามิ่งไม่ถอยดวงตาของมันจ้องไปที่บางอย่างด้านหลังเธอซึ่งเธอยังไม่เห็น ก่อนที่น้องฟ้าจะเข้าใจสถานการณ์เจ้ามิ่งพุ่งไปข้างหน้าและความโกลาหลก็ปะทุขึ้น เมื่อเจ้ามิ่งพุ่งไปน้องฟ้ากรีดร้องคิดว่ามันหันมาโจมตีเธอ แต่ในเสี้ยววินาทีเธอรู้ว่าเป้าหมายของมันไม่ใช่เธอเสียงฟู่เบาๆดังมาจากด้านหลัง และเมื่อเธอหันไปหัวใจของเธอหยุดนิ่งงูพิษตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาในห้องขดตัว พร้อมโจมตีเขี้ยวของมันส่องวาวในแสงสลัวขณะที่มันเคลื่อนเข้าใกล้น้องฟ้าเวลาดูเหมือนช้าลงเธอยืนนิ่งด้วยความกลัว เจ้ามิ่งคำรามและตีด้วยอุ้งเท้าขนาดใหญ่ทำให้งูปลิวไปกระแทกผนัง แต่มันฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและเลื้อยกลับมาอีก เจ้ามิ่งยืนขวางระหว่างน้องฟ้ากับงูร่างกายของมันปกป้องเธออย่างสมบูรณ์แขกด้านนอกที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของน้องฟ้ารีบวิ่งมาที่บ้านสมชายและมะลิฝ่าฝูงชนเข้าไปด้วยความหวาดกลัว ในห้องเจ้ามิ่งต่อสู้กับงูอย่างดุเดือดงูโจมตีซ้ำๆเขี้ยวของมันจมลงในขนหนาของเจ้ามิ่งแต่เจ้ามิ่งไม่ยอมถอยด้วยการตีครั้งสุดท้ายมันบดขยี้งูจนตายทันทีน้องฟ้ามองดูด้วยความตื่นตะลึงหายใจถี่สั้นแต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรเจ้ามิ่งหันมามองเธอการเคลื่อนไหวของมันช้าลงร่างกายสั่นเธอสังเกตเห็นพิษที่ไหลออกจากบาดแผลที่ข้างลำตัวซึ่งถูกงูกัดเจ้ามิ่งส่งเสียงครวญครางและล้มลงหายใจหนักหน่วง น้องฟ้ารีบวิ่งไปหามันน้ำตาไหลพรากเจ้ามิ่งไม่น่าอยู่กับฉันเธอร้องไห้กอดหัวของมันไว้สมชายและมะลิที่เข้ามาในห้องเห็นงูที่ตายแล้วและเจ้ามิ่งที่บาดเจ็บพวกเขาตกตะลึงเกิดอะไรขึ้นมะลิถามด้วยน้ำเสียงสั่นน้องฟ้าสะอื้นมันปกป้องฉันงูจะกัดฉันและมันช่วยฉันไว้แต่ตอนนี้มันเสียงของเธอขาดหายขณะที่กอดเจ้ามิ่งแน่น สมชายคุกเข่าข้างๆน้ำตาคลอเจ้ามิ่งไม่ใช่แค่หมีสำหรับเขามันคือครอบครัวมะลิที่เคยหวาดกลัวเจ้ามิ่งรู้สึกถึงความรู้สึกผิดที่ถาโถมเข้ามาการหายใจของเจ้ามิ่งเริ่มแผ่วลงดวงตาของมันมองน้องฟ้าครั้งสุดท้ายราวกับจะบอกอะไรบางอย่างแต่ไม่สามารถทำได้ไม่กี่วินาทีต่อมาร่างของมันนิ่งสนิทห้องเงียบลง น้องฟ้าซบหน้าลงบนขนของเจ้ามิ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นสมชายวางมือบนไหล่เธอน้ำเสียงสั่นมันยอมสละชีวิตเพื่อเธอฟ้ามันไม่เคยเป็นสัตว์ป่า มันคือผู้พิทักษ์ของเธอ ด้านนอกงานแต่งงานหยุดชะงักผู้คนกระซิบด้วยความตกใจเมื่อข่าวแพร่ออกไปบรรยากาศที่เคยครึกครื้นกลายเป็นความโศกเศร้าแต่สำหรับน้องฟ้าและครอบครัวนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวด ร่างไร้วิญญาณของเจ้ามิ่งนอนอยู่ในห้องที่มันสิ้นใจการเสียสละของมันชัดเจนต่อทุกคนที่เห็นหมีที่เคยถูกกลัวได้พิสูจน์ความภักดีและความรักด้วยวิธีที่เสียสละที่สุดน้องฟ้านั่งข้างร่างของเจ้ามิ่งน้ำตาไหลไม่หยุดงานแต่งงานที่เคยเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขกลายเป็นฉากของหัวใจที่แตกสลาย แขกเริ่มทยอยกลับบางคนกล่าวคำปลอบโยนต่อสมชายและมะลิแต่ครอบครัวแทบไม่สนใจไตรภพเจ้าบ่าวยืนอยู่ที่ประตูหน้าซีดผมคิดว่างานแต่งนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเขากล่าวอย่างลังเลมันโกลาหลเกินไปและหลังจากเหตุการณ์นี้ผมคิดว่าไม่ปลอดภัยสำหรับผมและครอบครัว น้องฟ้ามองเขาด้วยน้ำตานองหน้าคุณจะไปเพราะเรื่องนี้เพราะสัตว์ตัวหนึ่งยอมสละชีวิตเพื่อช่วยฉัน เสียงของเธอสั่นด้วยความโกรธและเจ็บปวดไตรภพหลบสายตาไม่ใช่แค่นั้นฟ้ามันน่าอับอายเกินไป หมู่บ้านทั้งหมดเห็นเรื่องนี้และมันจะถูกจดจำตลอดไป ผมอยู่กับมันไม่ได้ เขาหันหลังและจากไป ครอบครัวของเขาตามไป เสียงฝีเท้าที่ห่างออกไปดังก้องในหูของน้องฟ้า แต่เธอไม่รู้สึกเสียใจที่เขาจากไป หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้าต่อเจ้ามิ่งผู้ที่รักเธออย่างแท้จริง สมชายและมะลิยืนนิ่งมองความเจ็บปวดของลูกสาว สมชายความเงียบด้วยน้ำเสียงหนักอึ้ง มันไม่ใช่แค่หมีสำหรับเรามันคือครอบครัว และมันยอมสละชีวิตเพื่อฟ้ามะลิที่เคยหวาดกลัวเจ้ามิ่งทรุดลงข้างมัน มือสั่นขณะสัมผัสขนของมันความรู้สึกผิดถาโถม ฉันคิดผิด เธอกระซิบ ฉันคิดว่ามันอันตราย แต่ที่จริงมันปกป้องเรามาตลอด ฉันควรจะเชื่อใจมัน หลายชั่วโมงต่อมาสมชายตัดสินใจจัดพิธีอำลาเจ้ามิ่งอย่างสมเกียรติด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านเขาขุดหลุมในลานบ้านน้องฟ้ายืนยันว่าจะเป็นคนวางดอกไม้บนหลุมของเจ้ามิ่งน้ำตาของเธอผสมกับดินขณะที่เธอกระซิบคำอำลาครั้งสุดท้าย คืนนั้นครอบครัวนั่งด้วยกันในความเงียบหัวใจหนักอึ้งด้วยความสูญเสียสมชายพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเสียใจเรามองมันผิดไป เราเห็นมันเป็นสัตว์ป่า แต่มันมีมนุษยธรรมมากกว่าคนส่วนใหญ่ มันสอนเราว่าความภักดีความรักและการเสียสละคืออะไร น้องฟ้าพยักหน้าน้ำเสียงแทบเป็นกระซิบ มันไม่ใช่แค่ปกป้องฉันจากงูพ่อ มันปกป้องฉันจากทุกอย่าง มันคือผู้พิทักษ์และเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน วันต่อมาเต็มไปด้วยการไว้อาลัยอย่างเงียบงันชาวบ้านก็มาคารวะรับรู้ถึงความภักดีและความรักของเจ้ามิ่งเรื่องราวของหมีที่เสียสละทุกอย่างเพื่อครอบครัวเริ่มแพร่กระจายกลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่ได้ยินแต่สำหรับน้องฟ้าการสูญเสียเจ้ามิ่งคือบาดแผลที่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการเยียวยา วันเวลาผ่านไปความเจ็บปวดจากการสูญเสียเจ้ามิ่งยังคงอยู่ในใจของสมชายมะลิและน้องฟ้าลานบ้านที่เป็นหลุมฝังศพของเจ้ามิ่งกลายเป็นสถานที่แห่งการระลึกถึงน้องฟ้ามักนั่งข้างกองดินนั้นพูดคุยราวกับเจ้ามิ่งยังได้ยิน รู้ไหมเจ้ามิ่ง ตอนนี้ทุกคนพูดถึงเธอ เธอกระซิบในเย็นวันหนึ่งนิ้วของเธอลูบดิน พวกเขาบอกว่าเธอไม่ใช่แค่หมี เธอคือผู้พิทักษ์วีรบุรุษ แต่สำหรับฉันเธอจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเสมอ ชีวิตเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติสมชายเปิดร้านผ้าอีกครั้งส่วนมะลิรับงานตัดเย็บเพื่อช่วยครอบครัวแต่น้องฟ้ายังคงดิ้นรนเพื่อก้าวต่อไปความผูกพันกับเจ้ามิ่งนั้นไม่มีอะไรทดแทนได้และการจากไปของมันทิ้งช่องว่างที่เธอเติมเต็มไม่ได้ วันหนึ่งกลุ่มชาวบ้านมาเยี่ยมครอบครัวในกลุ่มมีผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ได้ยินเรื่องการเสียสละของเจ้ามิ่งเขาพูดด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเคารพสมชายหมีของนายไม่ใช่สัตว์ธรรมดา มันถูกส่งมาโดยสวรรค์เพื่อปกป้องครอบครัวของนาย ความภักดีและความรักของมันเป็นบทเรียนสำหรับเราทุกคนคำพูดของผู้เฒ่าทำให้สมชายน้ำตาคลอมันมากกว่าหมีสำหรับเรามันคือครอบครัวเขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านเริ่มมองเรื่องราวของเจ้ามิ่งเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีและการเสียสละพวกเขาแบ่งปันเรื่องราวนี้และไม่นานมันกลายเป็นตำนานในท้องถิ่นผู้คนมาเยี่ยมหลุมศพของเจ้ามิ่งนำดอกไม้และของถวายมาแสดงความเคารพแต่ไม่ใช่ทุกคนที่มองการกระทำของเจ้ามิ่งด้วยความชื่นชมบางคนกระซิบถึงเหตุการณ์นี้ด้วยความสงสัยว่าทำไมถึงเลี้ยงสัตว์ป่าไว้ใกล้ชิดครอบครัวของไตรภพใช้เรื่องนี้เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจของเขาที่ทิ้งน้องฟ้ามันเป็นสัญญาณของอันตรายพวกเขากล่าวหมีตัวนั้นอาจฆ่าเธอได้ คำวิจารณ์เหล่านี้ทำร้ายน้องฟ้าอย่างลึกซึ้ง แต่เธอปฏิเสธที่จะยอมให้มันทำลายความทรงจำของเจ้ามิ่ง พวกเขาไม่เข้าใจ เธอบอกพ่อแม่ในเย็นวันหนึ่ง เจ้ามิ่งไม่ใช่แค่สัตว์ มันคือผู้พิทักษ์และมันช่วยชีวิตฉันนั่นคือสิ่งสำคัญ สมชายวางมือปลอบโยนบนไหล่เธอ ปล่อยให้พวกเขาพูดไปฟ้าเรารู้ความจริงและนั่นก็เพียงพอแล้ว มะลิที่เคยสงสัยเจ้ามิ่งมากที่สุดเริ่มไว้อาลัยมันอย่างเงียบๆเธอมักมองไปที่หลุมศพและสวดมนต์ขอโทษที่เคยสงสัยในตัวมันคืนหนึ่งน้องฟ้าฝันถึงเจ้ามิ่งในฝันมันยืนสูงสง่าดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตาและความอบอุ่นที่เธอจำได้มันไม่ได้พูดแต่เธอรู้สึกถึงการโอบกอดที่ปลอบโยนเมื่อตื่นขึ้นน้ำตาไหลลงมาแต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่เธอรู้สึกสงบฉันคิดว่าเจ้ามิ่งสงบแล้ว เธอบอกพ่อแม่ในเช้าวันต่อมาและบางทีถึงเวลาที่เราจะต้องสงบด้วยคำพูดของเธอเป็นจุดเปลี่ยนของครอบครัวพวกเขาตัดสินใจรำลึกถึงเจ้ามิ่งด้วยความกตัญญูไม่ใช่ความโศกเศร้าหลุมศพของมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นความภักดีและการเสียสละ หลายเดือนผ่านไปความเจ็บปวดจากการสูญเสียเจ้ามิ่งไม่เคยจางหายแต่ครอบครัวเริ่มเยียวยาความทรงจำของมันไม่ใช่แหล่งของความโศกเศร้าอีกต่อไปแต่เป็นแสงสว่างแห่งความเข้มแข็งและแรงบันดาลใจสมชายมักเล่าเรื่องเจ้ามิ่งให้ทุกคนฟังแบ่งปันเรื่องราวของความภักดีและความกล้าหาญชาวบ้านก็ยอมรับเรื่องราวนี้เป็นบทเรียนของความเมตตาและความเข้าใจ หลุมศพของเจ้ามิ่งกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านเด็กๆนำดอกไม้มาวางผู้ใหญ่สวดมนต์ขอบคุณสำหรับน้องฟ้าชีวิตเริ่มมีจังหวะอีกครั้งเธอทุ่มเทช่วยพ่อแม่เรียนรู้การค้าขายผ้าของพ่อเพื่อช่วยครอบครัวแม้ว่าหัวใจของเธอยังเจ็บปวดเธอพบความปลอบใจในความคิดที่ว่าการเสียสละของเจ้ามิ่งมอบโอกาสครั้งที่สองให้กับชีวิตของเธอ วันหนึ่งชายหนุ่มชื่อศิวัตรเดินทางมาถึงหมู่บ้านเขาเป็นนักเขียนที่ได้ยินเรื่องราวของหมีผู้ภักดีและอยากรู้เพิ่มเติมศิวัตรมาเยี่ยมร้านของสมชายและแนะนำตัวเองแสดงความชื่นชมต่อความกล้าหาญของครอบครัวและการเสียสละของเจ้ามิ่งน้องฟ้าลังเลในตอนแรกแต่อมเล่าเรื่องราวให้เขาฟังเธอเล่าทุกดีเทลของความผูกพันกับเจ้ามิ่งและเหตุการณ์ที่นำไปสู่การตายของมันศิวัตรฟังอย่างตั้งใจดวงตาเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ เธอรักมันมากศิวัตรกล่าวเมื่อเธอเล่าจบและมันรักเธอมากพอที่จะยอมสละชีวิตเพื่อเธอ ความผูกพันแบบนี้หายากและพิเศษมาก เมื่อเวลาผ่านไปการปรากฏตัวของศิวัตรนำความหวังมาสู่ครอบครัวเขากลายเป็นผู้มาเยือนบ่อยครั้งนำเสนอความช่วยเหลือและมิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างเขากับน้องฟ้าค่อยๆเบ่งบานเป็นมิตรภาพที่สร้างบนความเคารพและความเข้าใจ เย็นวันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์ตกดินศิวัตรและน้องฟ้ายืนอยู่ข้างหลุมศพของเจ้ามิ่งศิวัตรวางดอกไม้สีขาวบนกองดินก้มหัวด้วยความเคารพมันไม่ใช่แค่ผู้พิทักษ์ของเธอฟ้าเขากล่าวเบาๆมันคือผู้พิทักษ์ของเราทุกคนเป็นเครื่องเตือนใจถึงความภักดีและความรักที่แท้จริงน้องฟ้าพยักหน้าน้ำตาคลอมันจะอยู่ในใจฉันเสมอและฉันจะใช้ชีวิตทุกวันให้กล้าหาญและเสียสละเหมือนมัน หลายปีผ่านไปเรื่องราวของน้องฟ้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หมู่บ้านตำนานที่เล่าต่อกันรุ่นสู่รุ่นสมชายและมะลิพบความสงบเมื่อเห็นลูกสาวเติบโตความเข้มแข็งและความยืดหยุ่นของเธอเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการเสียสละของเจ้ามิ่งและแม้ว่าเจ้ามิ่งจะจากไปมรดกของมันยังคงอยู่ในใจของผู้ที่ระลึกถึงมันในบทเรียนที่มันสอน และในสายสัมพันธ์ที่มันแบ่งปันกับครอบครัวที่มันรัก ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวสุดซึ้งของความภักดีและการเสียสละนี้ เราหวังว่ามันจะสร้างแรงบันดาลใจและเตือนคุณถึงพลังของความรักและความเข้าใจ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนและบอกความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกอย่าลืมกดสมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าทึ่งแบบนี้ต่อไปแล้วพบกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมรักษาความเมตตาและแรงบันดาลใจไว้ แล้วเราจะเจอกันใหม่